ในการถอยจอดเข้าซองเทียบฟุตบาทฝั่งขวานะนะครับมีทริคง่ายๆเลยนะครับในการถอยเข้าซองแบบนี้ครับด้วยการใช้ทริคง่ายๆแบบนี้ครับ สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการถอยเข้าซองนะครับแต่เป็นการถอยเข้าซองฝั่งขวานะครับอ่าเราจะมีวิธีการสังเกตยังไงเราจะมีวิธีการดูยังไงเราจะมีวิธีการหมุนพวงมาลัยยังไงนะครับอ่านะครับเพื่อนๆพร้อมที่จะดูหรือยังครับนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมจะดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะนะครับพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับอ่าครับผมนะครับเราจะถอยเข้าซองนี้นะนะครับถอยเลียบฟุตบาทซองฝั่งขวานะครับเราจะเดินหน้ามานะครับเดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้เพื่อนๆฟังดูก่อนนะนะครับเราจะเดินหน้ามาปุ๊บนะครับอ่าเราก็ให้กระจกมองข้างของเรานะครับตรงกับกระจกมองข้างของเขานะอ่านะครับเมื่อกระจกมองข้างของเรานะครับตรงกันเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับเราก็ใส่เกียร์ถอยหลังแล้วก็ถอยมาปุ๊บนะครับเมื่อถอยมาแล้วนะครับปุ๊บเราก็ให้กระจกเราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะนะครับเราเห็นป้ายทะเบียนของคันที่จอดอยู่ตรงนี้นะนะครับอ่านะครับเมื่อเราเห็นป้ายทะเบียนของคันที่จอดอยู่นะครับอยู่ด้านหลังนะนะครับเราก็คือรถตรงครับถอยมาปุ๊บมาเมื่อถอยมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ดูนะครับที่กระจกมองข้างฝั่งขวานะครับว่าให้ตรงกับไฟท้ายของเขานะครับคันที่จอดอยู่ด้านหน้านะนะครับเมื่อตรงเรียบร้อยแล้วปุ๊บอ่าเราก็หมุนซ้ายให้หมดนะครับทริคอยู่ตรงนี้ครับนะครับในการถอยเข้านะครับเราหมุนซ้ายช้าๆครับอ่านะครับค่อยๆหมุนหมุนไม่ได้ช้าเกินไปนะหมุนเนิบๆเรื่อยๆนะครับหมุนค่อยๆหมุนครับจนอถอยเข้าซองเรียบร้อยแล้วปุ๊บอ่าเมื่อถอยเข้าซองเสร็จแล้วนะครับเราก็จัดส่งให้เรียบร้อยนะอ่าทีนี้เรามาดูสถานการณ์จริงกันครับนะครับอ่านะครับเราก็นะครับเดินหน้ามาครับปุ๊บใส่เกียร์เดินหน้าปุ๊บอ่านะครับเดินหน้ามาครับนะครับเดินหน้ามาปั๊บอ่าเดินเรื่อยๆนะช้าๆครับไม่ต้องรีบนะนะครับเท้าอยู่ที่เบรกนะครับอ่าเท้าอยู่ที่เบรกนะครับแล้วก็พอเราเข้ามาใกล้นะครับพอเราเข้ามาใกล้ปุ๊บเราช้าๆครับแตะเบรกเบาๆนะครับแล้วเราก็ดูนะครับว่ากระจกมองข้างของเรานะครับปุ๊บอ่าเท่ากับกระจกมองข้างของเขาเรียบร้อยแล้วนะอ่ากระจกมองข้างเท่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเข้าซองฝั่งขวาใช่ไหมอ่าเราก็หมุนขวาครับนะครับหมุนขวาหมดเลยครับพร้อมกับนะครับก่อนที่จะหมุนขวาปุ๊บอ่าใส่เกียร์ถอยหลังด้วยนะอ่านะครับใส่เกียร์ถอยหลังเสร็จแล้วนะครับหมุนขวาให้หมดนะครับตอนที่เราหมุนขวานะเราก็ปล่อยเบรกด้วยนะครับให้รถไหลเบาๆอ่ารถไหลไปช้าๆนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับอ่านะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาเสร็จแล้วนะครับเราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะเราต้องเห็นป้ายทะเบียนเขานะครับอ่านะครับค่อยๆไหลไปครับช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะเรามือใหม่นะครับปุ๊บเราเห็นป้ายทะเบียนหรือยังเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วอ่าเห็นป้ายทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับปั๊บอ่าเราก็คือรถตรงครับปุ๊บอ่าคือรถตรงเสร็จแล้วนะครับเราก็ถอยตรงๆเลยนะนะครับ ดูกล้องมองหลังด้วยก็ได้นะครับอ่านะครับ ขั้นตอนต่อมาครับปุ๊บดูเราดูที่กระจกมองข้างฝั่งขวานะนะครับ ให้ตรงกับไฟท้ายของคันด้านหน้านะนะครับ ถอยมาช้าๆครับ ถอยมาช้าๆครับอ่าถอยมาช้าๆปุ๊บอ่าเมื่อนะครับกระจกมองข้างของเรานะครับ ตรงกับไฟท้ายของเขาแล้วใช่ไหมครับอ่าตรงแบบนี้นะ เราก็หมุนซ้ายหมดเลยครับ นะเราก็ปล่อยไหลด้วยนะ ช่วงหมุนนี้คือปล่อยไหลด้วยนะนะครับปุ๊บอ่าถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังก็ดูกล้องมองหลังนะนะครับอ่านะครับค่อยๆปล่อยไหลครับค่อยๆปล่อยไหลไปช้าๆนะครับอ่านะครับนะครับ เราดูกระจกมองข้างฝั่งขวาด้วยก็ได้นะนะครับเผื่อว่าเข้าไปเบียดกำแพงนะนะครับอ่านะครับ เราก็ดูครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับอ่า ปึ๊บครับปล่อยรถไหลไปนะครับรถไหลไปปึ๊บอ่านะครับ ฟัง เพื่อนๆนะครับ ฟังเสียงสัญญาณด้วยนะนะครับ เมื่อเราดูนะครับ กระจกมองข้างฝั่งซ้ายเห็นไหมครับว่าเราเข้าไปใกล้คันข้างหลังแล้วนะครับ ยืนยันด้วยกล้องมองหลังนะนะครับ เส้นสีแดงตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะ เข้าไปใกล้รถคันข้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเราก็ต้องเดินหน้าเพื่อจัดทรงนะครับ ใส่เกียร์เดินหน้าครับตึ๊บตึ๊บอ่านะครับ ตอนนี้นะครับพวงมาลัยนะครับ เรายังหมุนอยู่นะนะครับดังนั้นเราต้องคืนพวงมาลัยให้ตรงนะครับ เราเดินหน้าไปใช่ไหมเราก็หมุนขวาครับนะครับ หมุนขวาไปครับ หมุนขวาไปครับ หมุนเร็วๆนะนะครับค่อยๆปล่อยเบรกช้าๆแต่หมุนเร็วๆครับปึ๊บมา เราก็ดูนะครับ รถเริ่มเฉครับ รถเริ่มเฉไปทางขวานะครับปึ๊บมา พอเฉไปทางขวาเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรามีความรู้สึกว่า อ่า เราตรงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คืนล้อตรงครับปึ๊บ อ่า คืนล้อตรงปึ๊บ อ่า นะครับ เมื่อคืนล้อตรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ดูว่าเราจอดโอเคไหมนะครับ ด้านหลังเราห่างไหมนะครับ ด้านหน้าเราชิดไปไหมนะครับ อ่าสำหรับตรงนี้นะครับ ด้านหน้าเราชิดไปนะ เราก็ถอยหลังนิดนึงนะนะครับ อ่า ใส่เกียร์ถอยหลังครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังนะครับ ก็ดูกล้องมองหลังนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีล่ะ อ่า ไม่มีก็ดูกระจกมองข้างครับ อ่า นะครับ ดูกระจกมองข้างนะครับว่าเราเข้าไปใกล้เขาไหมอ่า เข้าไปใกล้คันหลังไหมนะครับ ถอยหลังไปครับนะครับ ถอยนะครับ ถอย ถอยปึ๊บ อ่า ประมาณนี้โอเคแล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้ละโอเคนะครับ เพราะว่าตรงนี้ครับสันกระโปรงหรือว่าขอบกระจกสีดำนะครับ เราอยู่ตรงกันชนของคันข้างหน้าพอดีเลยนะครับ อ่า นะครับ ประมาณนี้โอเคแล้วนะครับ ทีนี้ เพื่อนๆก็ลงไปทำธุระของเพื่อนๆได้เลยนะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราลงไปดูข้างนอกกันครับว่าเป็นยังไงนะ อ่า เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกันครับ ด้านข้างเราประมาณนี้นะครับ อ่า ด้านข้างเราก็มีระยะห่างเท่าเพื่อนๆเลยนะ นะครับ อ่า ขนานกับเพื่อนๆเลยนะครับ อ่า เราก็ขนานกับ ด้านข้างนะ มี ช่องว่างให้เปิดประตูได้นะนะครับ ส่วนด้านหน้าล่ะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า เรามาดูด้านหน้ากันนะ อ่า ด้านหน้านะครับเรามีช่องว่างระหว่างด้านหน้ารถนะครับประมาณหนึ่งเลยนะครับเราสามารถเดินหน้าออกมาได้นะนะครับช่องว่างที่เราเห็นนะครับว่ามีตรงสันกระจกนะครับ ไปตรงสันกระโปรงหรือว่าขอบกระจกสีดำด้านล่างนะนะครับตรงกับกันชนท้ายของคันข้างหน้านะครับเรามีช่องว่างประมาณนี้เลยนะนะครับอ่านะครับอ่าสิ่งที่เราเห็นนะครับด้านในรถนะครับ ด้านนอกก็จะมีช่องว่างประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังครับนะครับด้านหลังเป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านหลังจอดชิดไปหน่อยนะนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคครับอ่าก็มี ช่องว่างประมาณหนึ่งนะครับคิดว่าเพื่อนๆนะครับน่าจะนำไปใช้ เป็นแนวทางในการปฏิบัติในการถอยจอดเลียบฟุตบาทฝั่งขวานะครับ ในการเดินหน้าออกจากซองนะนะครับวิธีง่ายๆเลยนะครับ เราก็นะครับถอยหลังก่อนนะนะครับ ระดับนี้เดินหน้าออกไปได้นะครับแต่ว่าผมเข้าใจว่ามือใหม่อาจจะยังใจไม่กล้านะอ่านะครับทีนี้เดี๋ยวผมมาบอกก่อนว่าถ้าเป็นมือใหม่เวลาจะออกถอยหลังนะครับเราก็ถอยหลังก่อนนะนะครับอ่าใส่เกียร์ถอยหลังก่อนนะครับปึ๊บ นะครับใส่เกียร์ถอยหลังปึ๊บนะครับถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังนะก็สังเกตกล้องมองหลังนะครับ เราก็ฟังเซ็นเซอร์นะครับฟังสัญญาณเซ็นเซอร์ถอยหลังนะนะครับอ่าแล้วก็ถอยหลังไปนิดนึงครับปึ๊บนะครับ นะครับอ่าประมาณนี้ครับนะครับให้เส้นสีแดงนะครับ อยู่ตรงรถนะนะครับอ่าระดับสายตาของเรานะครับนี่ครับระดับสายตาของเรานะครับเราจะเห็นว่า ขอบกระจกนะครับสีดำอยู่ตรงกันชนล่างของ คันข้างหน้าหรือสันกระโปรงอยู่ตรงกันชนล่างของคันข้างหน้านะครับทีนี้นะครับเราจะออกนะนะครับเราจะออกนะครับ เราก็ใส่เกียร์เดินหน้าครับนะครับ อ่าใส่เกียร์เดินหน้านะครับขั้นตอนต่อมาครับมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะว่ามีรถมาไหมอ่าถ้าไม่มีรถมาปุ๊บอ่าเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับปุ๊บนะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะนะครับแล้วก็หมุนพวงมาลัยนะครับ ซ้ายออกให้หมดเลยนะครับหมุนซ้ายออกให้หมดเลยนะครับอ่าค่อยๆเท้าค่อยๆปล่อยเบรกมาครับนะครับอ่าดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายอีกทีนึงเพื่อความชัวร์อ่าไม่มีรถมาครับเราก็ดูครับด้านหน้าครับพ้นไหมเอ่ยนะครับอ่าพ้นอยู่แล้วครับถ้าเราใช้เทคนิคนี้นะในการออกจากซองนะนะครับโดยการใช้สันกระจกนะครับอยู่ตรงกันชนของคันข้างหน้านะครับตรงกับกันชนนะครับเมื่อหมุนออกมาแล้วครับเราก็หมุนขวาให้หมดเลยนะนะครับหมุนขวาให้หมดเลยนะครับออกมาปุ๊บนะหมุนขวาให้หมดมาครับ หมุนขวาให้หมดนะครับปุ๊บหมุนขวาให้หมดออกมาปุ๊บอ่าเมื่อรถตรงนะครับพวงมาลัยเรายังหมุนขวาอยู่นะนะครับเมื่อรถตรงปุ๊บเราก็คืนล้อตรงครับปุ๊บอ่าครับคือล้อตรงเสร็จแล้วนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วครับเราก็ไปได้เลยนะง่ายๆแบบนี้เลยครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมสรุปให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับได้ง่ายๆนะเป็นข้อๆนะครับอ่าเพื่อนๆเตรียมปากกาจดเลยนะครับอ่าอย่างนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับขับรถมาปั๊บนะครับอ่าเราเจอแล้วด้านหน้าขวามือมีช่องว่างให้เราเข้าจอดเทียบฟุตบาทแล้วนะครับ เมื่อเราขับมาปุ๊บเราก็ไปเรียบอ่าคันข้างหน้าข้างหน้าช่องว่างนะนะครับสมมติว่าคันนี้เป็นช่องว่างปุ๊บเราก็เราก็ไปจอดเทียบคันข้างหน้านะครับเราเข้าไปใกล้ๆแล้วก็เบรกช้าๆนะนะครับเท้าอยู่ที่เบรกครับค่อยๆเบรกช้าๆข้อแรกนะครับเมื่อเราขับไปปุ๊บนะครับให้กระจกมองข้างของเรานะครับตรงกับกระจกมองข้างของเขานะนะครับฝั่งซ้ายของเขากระจกมองข้างขวาของเรานะครับเราก็ดูที่กระจกมองข้างครับกระจกมองข้างฝั่งขวาเรานะครับก็ให้ตรงกับกระจกมองข้างฝั่งซ้ายของเขานะครับอ่าไม่ต้องตรงเป๊ะเวอร์นะไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้พี่ตั้มบอกอืต้องต้องต้องตรงตรงต้องตรงต้องตรงนะ ไม่ไปทัดวัดเลยไหมอ่าไม่ต้องขนาดนั้นนะครับเอาแค่คร่าวๆนะนะครับไม่ต้องถึงกับต้อง ใช้ไม้บรรทัดวัดเลยนะครับเอาคร่าวๆก็พอครับอาจจะมีเลยนิดเลยหน่อยอ่าไม่เป็นไรครับเอาคร่าวๆนะนะครับเมื่อตรงเรียบร้อยแล้วปุ๊บอ่าอันดับที่สองครับใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บอ่านะครับเมื่อใส่เกียร์ถอยหลังเรียบร้อยแล้วนะครับอันดับที่สามนะครับเราก็หมุนขวาให้หมดนะครับเราจะเข้าซองฝั่งขวาใช่ไหมอ่าเราก็หมุนขวาครับนะครับช่วงจังหวะที่หมุนนะครับเราก็ปล่อยเท้าออกจากเบรกด้วยนะอันนี้คือทริคเลยนะครับอ่านะครับเราปล่อยเท้าจากเบรกครับหมุนหมุนให้ไวครับหมุนซ้ายเอ้ยหมุนขวาให้ไวนะครับเราจะเข้าซองขวาเราก็หมุนขวานะนะครับหมุนให้ไวปึ๊บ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 อ่าเมื่อหมุนไวเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปล่อยไหลมาเรื่อยๆนะช่วงที่หมุนเราก็หมุนไปนะครับปล่อยไหลมาเรื่อยๆปล่อยไหลมาปึ๊บนะครับ ต่อไปนะครับอันดับที่สี่นะครับเราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะนะครับดูว่าเราเห็นป้ายทะเบียนรถคันที่จอดอยู่ด้านหลังไหมนะครับเราก็ไหลไปช้าๆนะครับตาจ้องมองเลยนะนะครับดูปึ๊บปึ๊บถ้าเราป้ายทะเบียนเริ่มเผยออกมาเริ่มเผยออกมาเราก็แตะเบรกช้าๆนะครับค่อยๆรถไหลช้าๆนะครับ เมื่อเราเห็นป้ายทะเบียนเต็มใบปุ๊บอ่านะครับ เราอาจจะหยุดรถก็ได้นะครับสำหรับมือใหม่อาจจะแตะเบรกให้รถหยุดแล้วก็ค่อยๆคืนล้อตรงนะจังหวะที่คืนล้อตรงนะครับเราก็ปล่อยเบรกนะครับให้รถไหลมาเรื่อยๆนะขั้นตอนต่อมาครับปุ๊บเราดูที่กระจกมองข้างฝั่งขวานะนะครับให้ตรงกับไฟท้ายของคันด้านหน้านะนะครับถอยมาช้าๆครับถอยมาช้าๆครับอ่าถอยมาช้าๆปุ๊บอ่าเมื่อนะครับกระจกมองข้างของเรานะครับตรงกับไฟท้ายของเขาแล้วใช่ไหมครับอ่าตรงแบบนี้นะเราก็หมุนซ้ายหมดเลยครับช่วงจังหวะหมุนเนี่ยครับนี่คือทริคข้อต่อมานะครับเราหมุนช้าๆครับ เราหมุนเนิบๆนะครับอ่าหมุนเนิบๆเรื่อยๆแต่ไม่ช้านะหมุนเรื่อยๆนะหมุนเรื่อยๆแต่ ไปเรื่อยๆนะนะครับหมุนเรื่อยๆแต่ไม่หยุดนะนะครับไม่เร็วไม่ช้านะเรื่อยๆเนิบๆนะครับอ่าช่วงจังหวะหมุนนะครับต่อมานะครับเราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาเรานะครับว่าท้ายเราโอเคไหมนะครับอ่านะครับถ้าท้ายเรานะครับโอเคเรียบร้อยนะครับไม่เข้าไปเบียดฝั่งขวานะนะครับ เราก็ ดูกล้องมองหลังว่าท้ายเรานะครับ ไปติดไปจ้อคันข้างหลังไหมนะครับถ้ารถเพื่อนๆนะครับไม่มีกล้องมองหลังก็ดูกระจกมองข้างก็ได้ครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือกระจกมองหลังก็ได้ครับดูดีๆครับนะครับเมื่อเราไม่มั่นใจนะว่าเราจะเข้าไปใกล้เขามากเท่าไหร่เราเซฟไว้ก่อนไม่เป็นไรเราก็เดินหน้าจัดส่งนะครับก่อนที่เรานะครับจะใส่เกียร์เดินหน้าเราก็คืนล้อตรงก่อนนะนะครับคืนล้อตรงปุ๊บนะใส่เกียร์เดินหน้าตึ๊บตึ๊บอ่าเมื่อใส่เกียร์เดินหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เดินหน้าไปนะครับถ้ารถมันยังเฉออกฝั่งซ้ายเราก็หมุนขวาเพิ่มก็ได้นะไม่มีกฎตายตัวนะครับอ่านะครับเราก็หมุนขวาเพิ่มก็ได้นะครับเมื่อรถของเรานะครับตั้งตรงเรียบร้อยแล้วนะอ่าเรามีความรู้สึกว่ารถเราขนานกับคันข้างหน้าแล้วเราก็คืนล้อตรงปุ๊บอ่าทีนี้นะครับพอคืนล้อตรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาดูว่า เราจอดชิดข้างหน้าไปไหม อ่าถ้าเราสมมุติเราจอดชิดข้างหน้าเกินไป ตรงสันกระโปรงหรือขอบกระจกสีดำอยู่ตรงป้ายทะเบียนพอดีนะครับป้ายทะเบียนของเขานะครับอุ้ยเราจอดใกล้เกินไปเราก็ถอยมาสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับอ่าใส่เกียร์ถอยหลังโยกมาปุ๊บใส่เกียร์ถอยหลังแล้วก็ถอยออกมานะครับแล้วก็ฟังนะครับฟังเสียงสัญญาณ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับดังปิ๊บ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 เราก็ดูดีๆนะฟังเสียงสัญญาณดีๆนะครับถ้ามันถี่ไปเราก็อย่าเข้าไปใกล้มากนะครับอ่าเผื่อคันข้างหลังเขาจะออกเดี๋ยวเขาออกไม่ได้นะนะครับเราก็เอาเสียงถี่ประมาณกลางๆก็พอนะครับอ่าเมื่อจอดเรียบร้อยแล้วนะครับจัดส่งเรียบร้อยแล้วปุ๊บอ่าเพื่อนๆก็ใส่เกียร์ พี นะครับแล้วก็ดับรถแล้วก็ลงไปทำธุระของเพื่อนๆได้เลยนะอ่าง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมนะครับก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบกันนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับคนไหนงงสงสัยอ่าขั้นตอนไหนอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการถอยเข้าซองฝั่งขวานะนะครับก็เป็นทริคที่ผมนะครับนำมาให้เพื่อนๆได้ดูได้รู้ได้ทราบกันนะครับก็เป็นทริคส่วนตัวผมเลยละครับเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้นะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่ยังถอยไม่เป็นที่ยังไม่รู้นะครับวิธีการถอยหรือว่ารู้มาแต่ก็ยังจำไม่ค่อยได้นะครับอ่า ผมก็ทำมาให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับก็สรุปมาเป็นข้อๆให้เพื่อนๆลองจดลองท่องจำนะครับแล้วนำไปใช้ดูนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับงงสงสัยหรือว่ามีคำถามยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ